ตอนนี้ wave 90 แล้ว วางครบทุกตัวแต่ยังอัพไม่ตันหนึ่งตัว ไปกันต่อ ตาเมื่อกี้บอสเกือบหลุด ไปกันต่อ ถึง wave 91 แล้ว ก็ไปกันต่อสิครับรออะไร ตอนนี้ท็อกไม่ใช่สิแอสโต ตันครบหมดแล้ว เพิ่งผ่านไป wave เดียวเอง ไปกันต่อ ตอนนี้กิจมาเยอะมาก น่าจะแพ้นะทุกคน ไปกันต่อ เรียบร้อยผมแพ้แล้ว ได้ wave 95 ไปกันต่อ ตอนนี้มาหาบิดคนได้แล้วหนึ่งคน ไปดูกันต่อ ส่งไปเลย รอตอมบิดได้เสร็จเลยไปกันต่อ